มาแล้วครับวันนี้ ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่เข้ามาดู คลิปนี้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ แน่นอนอยู่แล้วเรามาทำอะไร เรามากำจัดมนุษย์กันนะครับ ผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้น มันไม่ช่วย บอกเลยด้วยซ้ำตอนแรกผมคิดว่ามันต้องบอก น่าจะบอกเฉพาะตอนที่อยู่ใกล้ๆแหละ ตัวละครนี้มันก็เทพอยู่นะ สำหรับผมว่าตัวละครนี้ถ้าเกิดมี แนะนำผมว่าแนะนำให้มีแค่หนึ่งตัวก็พอ เพราะถ้าเกิดมีเยอะกว่าหนึ่งตัวมันก็จะไม่ดี แนะนำมีหนึ่งตัวแล้วก็ให้มีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับมีอีกคนหนึ่ง แนะนำเป็นตัวละครตัวใหม่นะ เพราะว่าตัวละครตัวใหม่นี่คือโคตรโหด โอ้โห ว่าแต่อีกสองคนนั้นมันทำไมมันอยู่ใกล้ขนาดนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าเหรอฮ่าฮ่าฮ่า มาดิ มาดิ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 สวัสดี เราจับตำแหน่งพวกแกได้แล้วฉันจับตำแหน่งพวกแกได้แล้วอ้าวไม่โดนเหรอ มาฉันจับตามองแกอยู่นะ จ้าคิดว่าฉันไม่ได้ไปไหน นี่ สวัสดีครับ นั่นมันเด็กชายปรสิตนี่นะ มันอยู่ไหนกันอีกคน หัวเราะใช่เล่นนะเนี่ย น่าจะอยู่แถวหน้าปาก แกอย่าคิดว่าฉันนั้นโง่นะ โอ้ my god ทำไมผู้หญิงเด็กผู้หญิง และฉันก็เห็นเด็กผู้หญิงอยู่ในนี้ซะด้วยหนึ่งคนนะ อุ๊ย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 ทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียนหายไป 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 จบกันสำหรับไอ้ตัวนี้ น่าเบื่อจะตาย พวกแกต้องตาย ไม่มีผิด ชิคชิค วันนี้ผมก็ได้ซื้อเจ้านักสืบมาแล้ว ผมได้ทำการซื้อนักสืบมาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดคนดูคลิปนี้แล้วไม่อิ่มใจก็ ไม่ต้องไปดูอีก เพราะคลิปนี้ ผมอาจจะไม่ตัดบางคลิปเพราะว่าเนื่องจากผมต้องประหยัดไฟล์เอาไว้ด้วย แม่งไฟล์เต็มแล้วทุกคนก็จะไม่ได้ดูอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว นิดเดียวก็ไม่มีครับผม ซึ่ง จาก part ที่แล้วผมเห็นไปแล้วว่ามันหมุนติ้วๆนะ ซึ่ง part นี้คือผมฆ่าหมดได้ใช่ไหมผมเลยคำนวณไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้าเกิดเราฆ่าครบเนี่ยครบทั้ง6คนเนี่ยมันจะเป็นยังไง คือมันคำนวณได้หลายบาทหลายนี้เลยนะเพราะผมต้องการ100 คิวใช่ไหมถ้าเกิดเราฆ่าอีกอันนี้ก็จะได้อีก7คิว ถ้าเกิดเราเป็นอีกนะแล้วเกิดเราไม่ใช่เป็นอีกก็ GG ไม่ดิมันต้องได้ ก็มาดีผีน่าจะเป็นเด็กนะครับผีเด็ก น่ารักน่ารักก็บ้าไง ซึ่งถ้าเกิดเราหา ได้เลเวลได้100ครับผมมันจะปลดล็อก พื้นที่ลับพื้นที่หนึ่งนะครับ ผมว่า ตัวนี้โคตรกากอะ
Maybe we can work out some kind of deal.
คือโคตรกากเลยอะ ไม่รู้ทำไมผมถึงพูดว่าทำไมมันถึงกากนะ แต่ผมว่ากากจริงอะ เราต้องตามเพื่อนไป โอ้โหยังมีหน้าเงินด้วยนะแกเนี่ย เห็นนะเมื่อกี้อ่ะ ไอ้พวกหน้าเงินเอ้ย ฉันจะตามพวกแกไป สรุปคือมันจะแอบหรือเปล่านั่นน่ะโอ้โหแอบจริงๆ เฮ้ย จะมาอ่ะ <laughs> ทำไมฮะ ทำไมของแกฮะจะมาอ่ะ ขอโทษครับคุณผี ผมจะให้คุณพูดว่าอ่ะฮิฮิฮิก็ได้แต่ห้ามอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า ผมหนีแล้วล่ะครับ ไม่อยู่แล้ว ปิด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  ไม่ต้องมาอ่ะ อ๋อแล้วมันนั่นเสียงผู้นั่นมันเสียงคนนี่หว่า ลืมไป อุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว ตายแล้ว ต้องวิ่งไปฝั่งนู้นจุ๊บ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  มันอยู่ฝั่งนู้น แต่ก็จะไปอยู่นี่ อันนี้มัน เรียกว่านักสืบเก็บเงินนี่หว่า อ๋อตรงเมื่อกี้มีเงินลืม ไอ้นี่มัน เอาไว้สำหรับเก็บเงินเลยนี่หว่า ไปแล้ว มันอยู่ประมาณด้านโอ๊ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไป เก็บอันนี้คือตัวเก็บเงินนะ โอเคฝั่งนี้ไม่มีครับตรงนี้มีแน่ เฮ้ยเฮ้ยว้ายบ้าเอ้ยไม่น่าพามันมาเลย โอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน มันอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ เอ๊ะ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 นั่นไง โอเคตังมันอยู่ประมาณ ไหนบอกมา เอาแกไม่บอกตังแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่ชี้อย่างนี้น่าจะแปลว่ามันยังไม่บอกตังแล้วกัน คิดว่านะ เรายังไม่เข้าใกล้ระยะทางมันใช่ไหม มันจึงไม่บอกระยะทางเรา ไอ้นี่มันดีไหมเนี่ย มันดีไหมเนี่ย มันยังไม่บอกครับระยะทางว่ามี นักสืบจิ๋วโคนันเปล่า ไอ้นักสืบเนี่ยไม่น่าใช่นักสืบละที่จะเป็น นักสืบขโมยตังค์ นึกว่านักสืบว่าจะมองเห็นผีอ่ะไม่ใช่ซะหน่อย มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว ไม่มีครับไม่มีเหรียญดูแถวนี้ เฮ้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  โอ้อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนชั้นบนชั้นบน ตังอยู่ชั้นบนครับ เขาเรียกว่าโลภ โลภสุดไปเลย แล้วมีปัญหาหรอครับ นี่ไง
Maybe we can work out some kind of deal.
โอเคตอนนี้ยังหาไม่เจอครับ ยังไม่มีอะไรหาอยู่ครับโอเคไปห้องอื่นกันแล้วไม่อยู่แล้วห้องนี้ มาทางตัน โอ้โหเพื่อนมาทำไม ไปทางอื่น ต้องปิดไฟดีกว่าผมว่า เหมือนจะน่าจะมีคนโดน ชุกชุกชุก แล้วใครเปิดไฟเนี่ย ผมไปแล้วละกันนะครับ
Maybe we can work out some kind of deal.
โอ้ชมาเจนมันจะเป็นชีโซบาลาเคโร ชิรีรอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม อีกรอบเดียวแล้วก็จบเลยนะ ใช่ เกมนี้มันโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดดูอะไรสักอย่างแป๊บหนึ่งนะคะ เอาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน